ขอแนะนำ Control Easy Wi-Fi เป็นกล่องควบคุมผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้งานจะต้องล็อกอินก่อน จึงจะใช้งานได้ รองรับผู้ใช้งาน 254 User โดยการนำสาย LAN จากอินเทอร์เน็ตเราเตอร์มาเสียบเข้ากล่อง Control Easy Wi-Fi ช่อง LAN ที่ 1 ส่วนการใช้งานให้ใช้จาก LAN ช่องที่ 2 ของกล่อง Control Easy Wi-Fi สามารถนำสาย LAN มาต่อจากช่องที่ 2 แล้วนำไปใช้งานได้ทันที Control Easy Wi-Fi ไม่ต้องเซตอะไร ให้ยุ่งยากเมื่อเสียบสายรับอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์แล้วสามารถใช้งานได้ทันที เหมาะสำหรับร้านกาแฟ รีสอร์ท โรงแรม โรงเรียน อบต วัด สำนักงาน บ้านพัก และอื่นๆ ขนาดของตัวเครื่อง ขนาดกว้าง 18 เซนติเมตร ยาว 18 เซนติเมตร สูง 5 เซนติเมตร Intel Core 2 Duo 2.6 MHz SSD 65 GB RAM 8 GB พอร์ต LAN Gigabit อะแดปเตอร์ 19-24 โวลต์ เป็นกล่องอะคริลิก เปิดระบายความร้อนด้านข้าง Control Easy Wi-Fi ทำอะไรได้บ้าง ตัวเครื่องเป็นกล่องอะคริลิก พร้อมอะแดปเตอร์ เสียบสายแลนใช้งานได้ทันที รองรับผู้ใช้งานได้ 254 User เก็บ log ตามพระราชบัญญัติได้ ต้องเซตเพิ่ม มีล็อกอินก่อนเข้าใช้งาน บล็อกเว็บที่ไม่ต้องการได้ ทำบายพาสได้ ทำ backup ได้ จัดการผู้ใช้งานได้ ออกบัตรผู้ใช้งานล่วงหน้าได้ เปลี่ยนโลโก้เองได้ กำหนดความเร็วผู้ใช้งานแต่ละคนได้ support ตลอดการใช้งาน www.thaiminer.com รับประกัน 6 เดือน 0814943837 ราคาชุดละ 4,500 บาท ขอบคุณครับ